สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาทำไส้กะหรี่ปั๊บนะครับ ไส้ไก่นะครับ มาดูวิธีทำนะครับ ไส้ไก่กะหรี่ปั๊บนะครับ ไก่สับนะครับ เราจะไปรวนก่อนนะครับ เราจะเอาไก่ไปรวนก่อนนะครับ ปริมาณเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราจะทำเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันนะครับ มันฝรั่งเราก็ไปหั่นลูกเต๋านะครับ แล้วก็ไปต้มนะครับ ต้มพอสุกนะครับ ก่อนที่เราจะผัดนะครับ เราจะต้องต้มมันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รวนไก่ก่อนนะครับ ไก่รวนพอไม่ต้องสุกมากนะครับ แล้วเราก็ตักน้ำเขาออกให้หมดนะครับ น้ำตักออกให้หมดนะครับ เราจะเอาแต่ไก่นะครับ เพราะว่าเราจะต้องผัดไส้ให้แห้งนะครับ ไก่ไม่ต้องสุกมากนะครับ มันก็ต้มพอสุกนะครับ ไส้ไก่กะหรี่พับนะครับ มาดูนะครับ เราก็จะผัดหอมก่อนนะครับ น้ำมันนะครับ เราก็จะผัดหอมก่อนนะครับ ให้หอมเขานิ่มก่อนนะครับ แล้วมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ เราจะผัดประมาณสักพักหนึ่งนะครับ สูตรนี้ไม่ยากนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ หอมเราก็จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็ใส่ให้มันสมดุลกันกับไก่นะครับ นะครับ เมื่อหอมเรานิ่มแล้วนะครับ เราก็จะใส่พริกเผากับผงกะหรี่นะครับ เราก็ปรับไฟแก๊สให้ต่ำสุดก่อนนะครับ เราก็ใส่ผงกะหรี่ไปนะครับ เราจะใส่ประมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะครับ เราชอบกินแรงกินไม่แรง เราชอบกินแบบไหนก็ทำได้นะครับ พริกเผาก็จะประมาณช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ทำเยอะนะครับ เราจะผัดไปให้ผงกะหรี่กับพริกเผามีกลิ่นหอมนะครับ จะผัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราก็จะใส่ไก่ของเราที่เรารวนไว้นะครับ ไก่ที่เรารวนนะครับ เราก็ใส่นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ไส้ก็จะแห้งนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะผัดไปนะครับ เครื่องปรุงนะครับก็จะมีน้ำตาลนะครับ มีเกลือนะครับ พริกไทยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อยากใส่ชูรสก็ใส่ได้นะครับ อันนี้เกลือนะครับ เกลือก็แล้วแต่เราจะใส่นะครับ อันนี้น้ำตาลนะครับ ไส้พวกนี้นะครับ ไม่อย่าให้ออกเค็มนำนะครับ ให้ออกหวานนำนิดๆนะครับ อันนี้ก็พริกไทยนะครับ เราชิมเอานะครับ รสชาตินะครับ ไม่เค็มก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ มันฝรั่งนะครับที่เราต้มนะครับ มันฝรั่งนี่เราใส่รอบสุดท้ายนะครับ เมื่อเราชิมรสได้รสชาติแล้วเราค่อยใส่มันนะครับ ลงไปผัดนะครับ ตอนนี้ไฟเราก็เร่งเต็มที่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะแห้งนะครับ แบบนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ พอได้แล้วเราก็จะเอาไปตากพัดลมนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะต้องใช้พัดลมเป่านะครับ เพื่อที่จะให้เขาเย็นให้เร็วและแห้งนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะต้องทำให้แห้งให้เร็วที่สุดนะครับ นี่นะครับ กะหรี่พับของเราก็จะออกมาแบบนี้นะครับ กะหรี่พับของเราแช่แข็งนะครับ วิธีแช่แข็งก็จะทำแบบนี้นะครับ เรียงเป็นชั้นๆนะครับ โอเคนะครับ วิธีผัดไส้ไก่กะหรี่ปั๊บนะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ กะหรี่ปั๊บเราก็จะแช่แข็งแบบนี้นะครับ เมื่อเราห่อนะครับ เราก็จะห่อ แล้วก็จะมาเรียงเป็นชั้นๆให้เขาจนแข็งนะครับ แล้วค่อยมาแพ็คนะครับ